พูดถึงนโยบายนะคะปราบปรามผู้มีอิทธิพลกันบ้างทางการบอกมาแล้วนะคะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจประชาชนต้องกวดขันเข้มงวดมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะสำหรับการเดินหน้าจับกลุ่มเครือข่ายเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะเย็นเมื่อวานนี้นะคะที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกองกำกับการสามกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะก็เข้าไปพร้อมกับคณะไปจับกลุ่มดาบตำรวจทีชัดอัดนะคะหรือว่าดาบตำรวจบุญยังเมืองกระจ่างซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่ฝ่ายสืบสวนสน.บางขุนเทียนโดนจับข้อหาฟอกเงินค่ะหลังจากก่อนหน้านี้มีภาคประชาชนเข้าไปร้องเรียนเข้าไปแจ้งมากกว่า
ค่ะ
สามสิบ ครั้งว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทางเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจค้นนะคะในซอยบางบอน สามนะคะบริเวณเขตบางบอนปรากฏว่าตอนแรกไปตรวจสอบไม่พบสิ่งผิดปกติไม่พบสิ่งผิดกฎหมายก็เลยนำตัวไปตรวจค้นที่โต๊ะทำงานอีกรอบหนึ่งที่สน.บางขุนเทียน
ค่ะ
แล้วไปเจอทั้งยาไอซ์มีกัญชามีปืนยาวโพยพนันฟุตบอลและหวยอีกเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีการถูกเชื่อมโยงเอาไปกับผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่ย่านธนบุรี เบื้องต้นทางการบอกว่า ยึดอายัดทรัพย์สินประมาณ สิบ ล้านบาทและถูกดำเนินคดีข้อหาฟอกเงินมียาเสพติดเอาไว้ในครอบครองและเตรียมจะส่งรายชื่อนายตำรวจ ยี่สิบ นายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายตำรวจชั้นประทวนค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวเนื่องกับนโยบายปราบมาเฟียนะคะมีคำสั่งย้ายผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพันตำรวจเอกภาสกรกลั่นหวานไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาค่ะมีรายงานการย้ายเพื่อให้ไปเป็นตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพลนะคะและสั่งให้พันตำรวจโทสิทธิศักดิ์จันทร์สว่างสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าด้วยมีผลพวงมาจากเรื่องการจับกุมบ่อนการพนันในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่อย่างน้อยสองครั้งในรอบที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาก็บอกนะคะบอกว่าตอนนี้ได้เรียกข้าราชการตำรวจระดับนายพลสี่นายด้วยกันที่มีรายชื่อตามบัญชีการแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลมาสอบถามข้อเท็จจริงนะคะก็จะได้เป็นธรรมมากยิ่งขึ้นกับหลายๆฝ่ายปรากฏทั้งหมดปฏิเสธบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพลอาจจะเป็นเพราะว่าฐานข้อมูลนั้นเก่าส่วนการดำเนินคดีกับตำรวจที่มีรายชื่อเป็นผู้มีอิทธิพลที่เหลือนะคะตอนนี้ทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์บอกว่าได้มอบหมายให้ผู้บัญชาการแต่ละภาคไปตรวจสอบข้อมูลตามสังกัด ซึ่งขณะที่ผู้มีอิทธิพลนะคะหลายๆกลุ่มซึ่งมีทั้งส่วนที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติตอนนี้บอกว่าถ้าพบความผิดชัดเจนก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนข้าราชการทหารรวมถึงตำรวจด้วยเช่นเดียวกัน พลตำรวจเอกจักรทิพย์นะคะบอกว่าได้ชี้แจงกรณีที่มีคำสั่งให้ตำรวจ หัวหน้าหน่วยทั่วประเทศรายงานคดีอุกฉกรรจ์คดีความมั่นคงกับทางพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวนายตำรวจติดตามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยตรงบอกว่าถือเป็นคำสั่งปกติของการบริหารงานภายในองค์กรเพราะว่าในยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ นี่แหละค่ะแต่ละหน่วยงานก็ต้องไปตรวจสอบรายชื่อด้วยนะคะบอกว่ารายชื่อนั้นเก่าหรือเปล่าแล้วก็ปัจจุบันยังทำผิดอยู่ไหมถ้าตรวจว่าผิดจริงๆก็ต้องโดนลงโทษทั้งทางวินัยแล้วก็ทางอาญาด้วยค่ะ